ถ้าไม่ฆ่าใครมันจะเป็นยังไงหรอคะประมาณนี้แม้แต่ว่าน้องเขาน่าจะพิมพ์ผิดนะคะอยากเห็นยันจังเป็นคนดีคนนี้ก็บอกว่าอยากเห็นยันจังเป็นคนดีนะคะคนที่1เม้นไว้เมื่อ9เดือนที่แล้วส่วนคนที่2นะคะก็เม้นไว้เมื่อ1ปีที่แล้วนะคะซึ่งปอเนี่ยเคยแคปไว้เนาะนานมากแล้วค่ะทุกคนแล้วก็มาเจอนะคะในตอนที่ปอเนี่ยกำลังจะเคลียร์นะคะความจำเครื่องค่ะถ้าถามว่าเราสามารถเล่นยันเดเระโดยที่ไม่ฆ่าได้ไหมแกคือตอบเลยว่ามันทำได้แต่ว่ามันจะไม่สนุกหรือเปล่าอันนี้ปอไม่แน่ใจนะแต่ว่าปอเนี่ยจะมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้สามารถเป็นคนดีให้พวกคุณได้โดยที่เดี๋ยวปอจะมาเล่นนะคะใช้ชีวิตปกติเลยค่ะนะก็คือให้คิดซะว่าตอนนี้เรากำลังเล่น The Sims 4ในเวอร์ชั่นยันเดเระนะคะเราจะเข้าเรียนเลิกเรียนกินข้าวกลับบ้านค่ะแล้วก็เข้าหาเพื่อนๆนะคะที่อยู่ในโรงเรียนด้วยนะเอ้ยมันจะทำได้เหรอวะอันดับแรกเลยนะก่อนที่เราจะไปโรงเรียนนะคะขอแวะ ทาวก่อนค่ะโอ้ยอรุณสวัสดิ์ค่ะเช้านี้นะสดใสจังเลยนะ <laughs> อันนี้คือเป็นการเล่นแบบว่าThe Sims 4เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแวะซื้อของนิดหน่อยนะคะพอดีว่าหนูเนี่ยอยากจะมาใส่นะคะชุดนะคะเป็นลายคิตตี้หรอ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตอนนี้ซื้อได้แค่ชิ้นเดียวนะคะเพราะว่า no money นะคะเอ้ยผอ.ปะเนี่ยเฮ้ยหน้าตาเหมือนผอ.เลยเนี่ยโอ้โหผอ.นี่เปลี่ยนสาวบ่อยนะเนี่ยสาวคนก่อนเนี่ยเป็นสาวผมม่วงไม่ใช่หรอรอบนี้คือเป็นสาวผมน้ำเงินแล้วว่าไปโรงเรียนกันดีกว่านะคะเดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนสายนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะทำการทักทายหนุ่มก่อนเลยค่ะหวัดดีค่ะบูโด อรุณสวัสดิ์นะคะ เดินแบบปกติเลยค่ะไม่ต้องกดวิ่งนะคะแต่ถามว่าขัดใจไหมขัดใจนิดหน่อยนะคะ <laughs> ปกติคือแบบกดวิ่งแล้วไงแต่ว่าอันนี้คือกดไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราจะมาทำคอนเทนต์นะคะใช้ชีวิตปกติเหมือนชาวบ้านเขาเนาะสวัสดีค่ะเพื่อนแต่ว่าตอนนี้ก็คือเพื่อนๆเนี่ยกำลังเปลี่ยนรองเท้ากันอยู่นะคะเดี๋ยวปอจะมาหาชมรมอยู่ก็แล้วกันนะคือตรงนี้จะเป็นโปสเตอร์นะคะที่เกี่ยวกับโฆษณาชมรมต่างๆเนาะก็จะมีทำอาหารดนตรีวาดรูปนักแสดงต่อสู้ถ่ายรูปต้องถามว่ายันจังเนี่ยมีความฝันหรือเปล่านะคะแล้วยันจังเนี่ยชอบอะไรนะคะเพราะว่าหน้าตาของผู้หญิงคนนี้คือเดาอะไรไม่ออกเลยนะคะ <laughs> ปลูกต้นไม้ค่ะ รักป่ารักเขานะคะ แต่เขาไม่รักค่ะ แฮ่เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ปอดูจากหน้าตาแล้วก็บุคลิกของยันจังนะ ปอว่ายันจังเนี่ยเหมาะสำหรับอาชีพที่ทำแล้วไม่เครียดอะทำแล้วผ่อนคลายไปด้วยนะคะ ก็จะมีดนตรีทำอาหารนะคะ แล้วก็วาดรูป แล้วก็ ปลูกดอกไม้นะคะ งั้นเอางี้ค่ะ เดี๋ยวปอจะพายันจังนะคะ ไปเข้าชมรมปลูกดอกไม้ก็แล้วกันนะ เอ๊ะ เมื่อกี้เผลอวิ่งอะเอ้ย ให้ตายเถอะ เดี๋ยวปอขอกดวิ่งก็แล้วกันนะคะอุ๊ย
Hmm.
ขอโทษค่ะ พอดีหนูจะมาเข้าชมรมเฉยๆนะคะ อ่ะ ดู
Hmm.
ขนาดเราเดินมาเฉยๆนะ มันก็ยังสงสัยเราอยู่นะคะหวัดดีเพื่อน
Oh, hello, dear. Welcome to the gardening club.
คือเรา อยากอยู่ชมรมเธอด้วยคนนึงน่ะ ได้ไหม
Would you like to join us?
ได้สิคะ
It would be so delightful.
อุ๊ย เสียงโคตรน่ารักอะจริงอุ๊ย
Oh, wonderful.
เอาล่ะ ถึงแม้ว่าหน้าตาของอายาโนะนะคะ จะไม่เข้ากับดอกไม้เลยนะคะ <laughs> อยากรู้ว่ากิจกรรมของชมรมเนี้ยนะคะ มีกี่โมงเนาะ
Sorry, dear.
เขาบอกว่าเขา จะมีกิจกรรมนะ
We're not ready for club activities yet.
คะตอน 5 โมงนะ
Please come back between 5 and 5:30.
คะ โอเคเลยครับ งั้นเดี๋ยว 5 โมงเนี่ยเราจะมาเข้ากิจกรรมของชมรมนี้ด้วยก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ ไปไหนต่อดีวะ <laughs> ไหนอยากรู้ว่ามีใครเคยเล่นยันเดเระแล้วไม่ฆ่าบ้าง บอกปอทีนะคะ อยากถามว่าอึดอัดไหม <laughs> อดกลั้นไหม <laughs> เดี๋ยวปอจะไปหาอะไรทำก็แล้วกันนะ จะไปไหนดีวะทุกคน คือแบบเพิ่ง 7:18 เองอะอ๋อนี่ไงไปกดน้ำกินดีกว่าเนาะใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่าเราอะกดน้ำแล้วก็กินเองไม่ได้นี่หว่า คือเราต้องกดแล้วก็เอาไปให้เพื่อนน่ะได้อยู่นะคะ อ้าว no money ค่ะ ไม่มีเงินหรอ โอ้โห คือเราไปซื้อกางเกงในมานะคะ ก็เลยไม่มีเงินนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปเก็บ point นะคะ เพื่อ drop เงินนะคะป้าม
Good job. Perfect.
โอ๊ย ขอโทษค่ะคุณคร
Are you lost?
ู
Do you have a reason to be here?
แล้วก็ drop เงินเลยค่ะ
Pleasure.
เดี๋ยวปอจะกดน้ำนะคะ แล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆเนาะ ขอทำความดีสักหน่อยแล้วว่าเนาะ เพราะว่าเราเนี่ยทำความชั่วมานานนะคะ เยอะด้วยสิความชั่วเนี่ย <laughs> เรียบร้อยค่ะ ได้เงินมาซื้อกระป๋องน้ำแล้วนะ เรียบร้อย ได้โซดามา1กระป๋อง ภารกิจที่เราสามารถให้กระป๋องน้ำได้นะคะ ก็จะเป็นผู้ชายนะคะที่นั่งเย็บผ้าอยู่นะคะ
Oh,
โอ้
I'm sorry.
ขอโทษ ที่รบกวนนะ
Am I in your way?
แต่ ผมอ่ะ
You want me to leave?
ก็อยากจะได้น้ำกิน
Wait, you
เย็นๆหน่อยนะ
want to know if
ครับ
I mean,
อ่ะเอาไปเลยค่ะ
Huh? No, no, seriously.
โอเคค่ะแล้วก็ส่ง quest เลยนะคะ
What? You
ขอบคุณนะ ครับสำหรับโซดาน่ะเรียบร้อยตอนนี้เราได้เพื่อนนะคะมาแล้ว1คนนะเขาเป็นเพื่อนคนแรกของเราเลยนะคะเดี๋ยวปอจะเข้าห้องเรียนแล้วกันนะคะเพราะว่าเราไม่มีอะไรทำแล้วนะคะ
actually got me a drink?
<laughs> เห็นไหมเมื่อเราเนี่ยเล่นแบบไม่ฆ่าใครเลยนะคะก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะคะเป็นเด็กดีค่ะเข้าเรียนก่อนเวลานะคะป้าม อุ้ยถึงเวลาพักกลางวันแล้วครับ
Okay, Osana.
นี่ พวกเธอจะไปกิน
It's time.
ข้าวที่ไหนกันหรอขอไปกินด้วยคนหนึ่งสิ
You can do this.
โอ้โหไม่มีใครสนใจเราเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยเอางี้เดี๋ยวปอจะมากดขนมนะคะเอาไปแจกเพื่อนดีกว่า เอ้ยคุณครูคะกินขนมไหมคะเอ๊ะให้คุณครูไม่ได้หรองั้นให้ใครดีล่ะคะทุกคน อ๋อรู้แล้วเดี๋ยวปอเอาขนมอันนี้นะคะไปให้โฮลูดะดีกว่า เพราะว่าโฮลูดะนะคะก็น่าสงสารนะโอ้ยนั่นไงนางอยู่ตรงนั้นค่ะแต่ปอไม่เห็นเองอะนี่เพื่อเป็นการปลอบใจนะเธอฉันเอาขนมมาให้กินหน่อยกินไหมจ๊ะโอ้ขอบคุณนะคะสำหรับขนมนะคะจ้าไม่เป็นไรจ้ากินเยอะๆนะคะจะได้ผมร่วงน่ะ <laughs> เอาไปไหนอ่ะอ๋อไปกินน้ำหรอกินเลก็ต้องกินน้ำมาแปลกว่ะหรือว่าเลเนี่ยมันทำให้คอแห้งวะทุกคนทำไมปอกินแล้วคอไม่แห้งวะเห็นไหมคะว่าเมื่อพอพักกลางวันเนี่ยเราก็ไม่มีอะไรทำเช่นเดิมนะคะเอ๊ะทำไมเราเนี่ยถึงนั่งกินข้าวเหมือนชาวบ้านไม่ได้วะมันช่างแสนเหงาซะเหลือเกิน เลิกเรียนแล้วค่ะ คือตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยกำลังเดินนะคะเพื่อไปทำเวรตามที่ต่างๆนะคะแต่ว่าเราเนี่ยไม่มีเวรให้ทำนะคะโอ้เสียดายแฮะไปค่ะทุกคนข้ามเวลาค่ะตอนนี้คือ4 โมงเย็นแล้วนะอุ้ย บรรยากาศตอนนี้น่านอนเนาะได้เวลาไปเข้ากิจกรรมแล้วนะคะคือจะบอกว่าการเล่นโดยที่ไม่ฆ่าใครเลยเนี่ยคือหนึ่งเลยนะเราแค่เดินไปเดินมาแล้วก็เข้าเรียนแล้วก็ ทำภารกิจให้เพื่อนแล้วก็เข้าชมรมนะคะจบด้วยการเข้ากิจกรรมค่ะเฮ้ยดูสิตอนนี้เนี่ยนะเพื่อนๆเนี่ยกำลังมารดน้ำต้นไม้นะคะนี่เธอให้ช่วยไหมอ่ะคืออยากมีฟิลแบบว่ารดน้ำบ้างอ่ะขอบ้างสิโอ้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวปอจะมาคุยนะคะ กับหัวหน้าชมรมนะคะ
Oh, hello, dear.
เพื่อเข้ากิจกรรม จ้า
Welcome to the love of plants and flowers.
ใช่ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
Wonderful. Let's get started.
Let's go นี่ไงทุกคน ยันจังเนี่ยก็กำลังรดน้ำต้นไม้นะคะ เพื่อช่วยเพื่อนๆอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้เลย ก็ดีอยู่นะ เหงาดีค่ะ ถามว่าเพื่อนๆเบื่อไหมดีกว่า และเราก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ ไหนขอดูซิว่าเรามีการ์ตูนหรือเปล่า โอ้โห เราไม่มีการ์ตูนให้อ่านเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนนอนเนี่ยขอแวะเล่นเกมสักหน่อยก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้เรามีเกมอยู่แค่เกมเดียวค่ะ ก็คือเกมนี้นะคะ ไปจ้า ลุยเลย จะรอดไปเนี่ย
Magical girl, Pretty
ต้องรอดแหละค่ะ
Miyuki!
อุ
Love and justice will prevail!
้ย ลุยครับลุย เฮ้ย เฮ้ย วู้ฮู้ วู้ฮู้ อะจึ๊บ อะจึ๊บ ว้าย ว้าย ยากมากค่ะ ยากมากค่ะ โอเค จบ game over ไม่ทันได้ไปไหนเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเข้านอนเนี่ย เดี๋ยวปอขอออกไปซื้อราเมงกินสักหน่อยก็แล้วกันนะคะ เพื่อความสมจริงเนาะ หรือว่าถ้าเราเบื่อหรือว่าร้อนเงินนะคะ ก็มาแวะทำงานพาร์ทไทม์ได้นะ เก๋อยู่เด้อทุกคน มาค่ะ ขอกินราเมง1ถ้วยค่ะ โอ้ยอิ่มจังเลยนะคะ อร่อยอร่อย <laughs> ไปค่ะทุกคนกลับบ้านเนาะ เอ้ยเดี๋ยวนะ พอขอแวะดูร้านเกมดีกว่า โอ้โห เกมโซเอาหรอ คือมีเกมให้เราซื้อด้วยนะ แต่ว่าโซเอาค่ะ และร้านนี้ล่ะคะ นี่ไง หนังสือการ์ตูนทุกคน อ๋อปอไม่มีเงินนี่หว่า ลืมตัวเลย ไม่มีเงินค่ะ ซื้อราเมงก็คือหมดตัวแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าทุกคนเราจะมาทำพาร์ทไทม์ด้วยนะคะ เพราะว่ามันได้เงินนะ เห็นปะ ได้ทีละ 100 ดอลเลยนะคะ ก็ลุยค่ะ เห็นไหม แค่นี้ก็คือหมดวันแล้วนะคะ มาถึงวันอังคารแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เดินค่ะ เดิน เดินให้เหมือนชาวบ้านเขานะคะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่ทำแก้เซ็งได้ก็คือ มานั่งเหม่อลอยนะคะ ใต้ต้นไม้ต้นนี้ได้เลยค่ะ นั่งไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเวลานั้นจะหมดไปนะคะ นี่แหละคือการแก้ปัญหานะคะ อ่ะก็เป็นยังไงบ้างคะอึดอัดไหมเบื่อไหมคะเมื่อเราเนี่ยมาเล่นเกมยันเดเระแบบไม่ฆ่าใครเลยนะคะมาใช้ชีวิตปกติเหมือนชาวบ้านเขาบ้างนะคะเพื่อนๆชอบแบบไหนมากกว่ากันคะระหว่างแบบนี้กับแบบที่ปอเคยเล่นมาทั้งหมดนะคะก็เม้นบอกปอได้เลยนะคะเอาละค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของปอด้วยนะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน ไม่ไหวแล้วมันเก็บกด ขอสักหน่อยก็แล้วกันนะท้ายคลิปเนี่ยเฮ้ยอัดอั้นมานานแล้ววู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้อัดอั้นมานานแล้วไปไหนจ้าไปไหนจ้าไปไหนจ้า ไปไหนจ้าเอ้ยจะหนีไปไหนจ้า วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ฮ่าฮ่า ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน